สวัสดีครับมาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็จะ มาลองทดสอบนะครับระหว่างเอเลนนะครับเก้าดาว max นะครับ ก็ใส่เกียร์นะครับมันจะไม่ดีตรงกลางเท่าไหร่นะครับแต่ก็เป็นอัปเกรดธาตุนะครับ สองร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบวก พลังโจมตีนะครับสามล้านห้านะครับวันนี้ก็จะเอามาดวลกับ ตัวนะครับไมกี้ซีซั่นสองนะครับที่มาใหม่นะครับ ตัวผมก็ถือว่าเป็นตัวที่ ถือว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสายกระโดดเหมือนกันนะครับสำหรับเอเลนนะครับ เอเลนก็กระโดดนะครับทะลุอมตะทำ damage นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ skill ที่สองนะครับเป็น barrier เพิ่มพลังชีวิตนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราการหลบทักษะนะครับเป็น skill buff นะครับ อันนี้ก็เป็นหยุดเวลานะครับ ส่วนตัวที่ จะเอาไปสู้นะครับอยู่ในอีก ไอ ดี นะครับ เป็นมันจิโร่นะครับไมกี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นกระโดดนะครับทะลุอมตะทำ damage แล้วก็ จะดูดศัตรูมารวมกันนะครับ skill ที่สองนะครับเป็นการเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็ฟื้นฟูนะครับในพื้นที่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น skill ที่ดีนะครับส่วน ความสามารถ hyper ก็เป็นร่างโคลนนะครับถ้าเป็นเก้าดาวนะครับ ตัวที่จะสู้ก็คือเป็นเฮือกสุดท้ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ สู้ด้วยถือว่าลำบากมากนะครับ อันนี้นะครับเอเลนก็จะเป็นตัวที่ ของก็ถือว่าเต็มนะครับมี เป็น meta แล้วก็ ความสามารถต่างๆนะครับถือว่ามัน meta เพราะมันมีหยุดเวลานะครับ ถือว่าใช้งานดีนะครับบางทีมก็หลุดบางทีมก็ไม่หลุดนะครับมาดู damage ที่ขอ test ก่อนนะครับ สำหรับตัวเอเลนเองนะครับ อันนี้ก็จะต่างหน่อยนะครับนี่ครับ buff หน้าป้อมแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการกระโดดนะครับโดด โดดสิครับ เอาตัวใหม่มานะครับโดดนะครับนี่ครับ เกือบแตกนะครับ แตกทันทีนะครับนี่ครับ ถือว่าแรงมากๆนะครับนี่ เป็นตัวที่มีความสามารถนะครับ damage แรงนะครับ ระดับบอสนะครับยังแตกได้นะครับเดี๋ยวจะเอามาลองทดสอบกันนะครับว่า เดี๋ยวขอ test ก่อนนะครับเดี๋ยวขอ แก้ ไอ ดี ก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ จะส่องก่อนนะครับ ค่อยสู้นะครับ นี่นะครับ มันจะมีสองตัวนะครับ อันนี้เป็นซีซั่นแรกนะครับ อันนี้เป็นซีซั่นที่สองนะครับ เลือดอาจจะใส่ไว้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเป็นเฮือกสุดท้ายกันห้าวินะครับ แล้วก็เกียร์มันก็ดีนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ใส่ไว้นะครับ ตัวยังไม่สุดนะครับ แต่ว่าเอเลนนะครับเก้าดาว max นะครับ ปล่อยตัวเร็วนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับมี buff ประจำเดือนนะครับทำให้การปล่อยตัวนะครับ เหมือนจะเท่าๆกันนะครับ damage จะเหนือกว่านะครับ damage สี่ล้านสามนะครับ นี่นะครับ กระโดดนะครับ ทะลุอมตะทำ damage แล้วก็ดูดศัตรูมารวมกันนะครับ อันนี้ครับเป็นฟื้นฟูนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเกาะเลือดนะครับ สี่ร้อยสี่สิบ นะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็เป็นร่างโคลนนะครับ อันนี้เป็นเฮือกสุดท้ายนะครับ อันตรายนะครับสำหรับตัวแบบนี้นะครับ อันนี้ครับ ตัวตัวกันดูนะครับ ก็เอเลนนะครับชนะทางนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ชนะธาตุได้นะครับ อ่า มาทดสอบดูนะครับ หนึ่งหนึ่งจะเป็นยังไงนะครับ เอเลนจะไหวไหม หรือว่าจะสบาย อ่า มาดูนะครับ ความสามารถก็จะเป็นหยุดเวลานะครับ อ่า เรื่องการทำ damage ก็ ถือว่าได้นะครับ นี่ครับเอเลนจะแข็งกว่าเลย ขอดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้ามันเห็นไม่ชัดก็ เดี๋ยวดูนะครับ มันต่างกันขนาดไหนนะครับ นี่ครับ บัฟหน้าป้อมไม้นะครับ แก้ได้นะครับ นี่ครับ โดดนะครับ โดดใส่เลยนะครับ แตกไหม ถ้าแตกนะครับจะ นี่ เฮ้ย เราโดนอะไรไปนะครับ มันโดดก็จริงนะครับ เหมือนต่างฝ่ายต่างโดดไปนะครับ เหมือนจะสู้กันลำบากหน่อยเดียว ขอเติมนะครับ ตัวป้องกันเดี๋ยวจะเอาตัวที่ดันป้อมนะครับมา ช่วยเขาหน่อยนะครับ ไม่ใช่ครับอ่า จะเอาตัวที่มาดันเอเลนหน่อยนะครับ อยากจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่า มา เพิ่มความเร็วนะครับ อัปเกรดถ้าจะพอเอาลงได้ไหม นี่นะครับ โดดโดดไปนะครับ ปล่อยตัวเร็วนะครับสำหรับเอเลนนะครับ เพราะว่าเกียร์มัน จะดีนะครับนี่ครับ เหมือน มันจะสู้กันลำบากนะครับ อ่า เดี๋ยวเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งนะครับ เพิ่มตัวชนเข้าไปเลยนะครับ ผมอยากเห็นว่า ตัวเอเลนนะครับ มันกระโดดไปแล้วมันจะสามารถเอาตัวนะครับ ทำให้ ตัวมันจิโร่ตายได้ไหม ทำไมไม่ มันก็แปลกๆนะครับ ทำไมมันไม่ตายนะครับ damage สามล้านห้าก็น่าจะเอาเลือดระดับ ห้าสิบกว่าล้านลงได้สบายเนี่ยนะครับ นี่นะครับ โดด โดดมาหลายทีนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่ตาย เป็นไปได้ไง โดดแล้วพลาดนะครับ มันพลาดได้ไง นี่นะครับ มันน่าจะตายกันนี่นะครับ แต่ว่ามันไม่ตายนะครับ เหมือนตัวนะครับ ไมกี้มันจะอึดไปนะครับ ที่จริงเอเลนมันโดดมาขนาดนี้ก็ต้องตายนะครับ นี่ครับ เหมือนตัวเอเลนมันจะ ขอเพื่อนหน่อย ผมใส่นาฬิกาปูไปนะครับ อยากดันดูนะครับ อยากรู้ว่าเวลานะครับ นี่นะครับ ปูดันเลยนะครับ อ่า เพราะว่าปู่ผมมันไม่ตายแน่นอนนะครับ กระโดดใส่กันเลยนะครับ คืออยากรู้ว่ายังไงนะครับ มันจิโร่มันจะตายไหม มีตายนะครับ มีตายนะครับ มี มีนะครับ เห็นแล้วนะครับ คือเอาตายได้นะครับ เอาได้นะครับ โดด แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ กว่าจะเห็นนะครับ ที่เป็นรูปหัวกะโหลกสีเหลืองๆมานะครับ ก็ดูลำบากหน่อยนะครับ ก็เอเลนนะครับ ที่ว่าโอ้โหปล่อยตัวนะครับ สองจุดหนึ่ง วินะครับ ใช้งานถือว่าดีมากๆนะครับ พอดีนะครับ ทำ damage นะครับ ได้นะครับ แต่ว่าตัวที่เป็นไมกี้นะครับ ไมกี้จะตายแต่จะยืนระยะได้นะครับ คือมันมีเป็นเขาเรียกว่าเฮือกสุดท้ายนะครับ ทำให้ยืนอยู่ได้นะครับ ห้า วินะครับ ก่อนจะตายจริงๆนะครับ ก็ถือว่านะครับ การต่อสู้นี้เอเลนก็ยังได้เปรียบนะครับ ชนะนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยนิดหน่อยนะครับ เอเลนจะไปตีป้อมได้สบายกว่านะครับ ส่วนตัวที่เป็นไมกี้นะครับ มันจะกระโดดมาค่อนข้างช้าหน่อยนะครับ เหมือนจะถ้าเจอแบบเต็มๆมันจะไม่ค่อยกระโดดได้นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ขอดูค่านะครับอัตราการใช้ skill มันจะน้อยไปหน่อยนะครับ ปกติก็คือเวลามันเจอแบบนี้นะครับ การโดดนะครับ มันเอเลนมันจะโดดถือว่าดีกว่านะครับ อัตราใช้ skill นะครับ อยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเอเลนนะครับ แต่ว่าเป็นของไมกี้นะครับ ไมกี้จะอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีของนะครับ มันก็เลยได้อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ก็ตัวถือว่าใช้งานได้นะครับ สำหรับไมกี้นะครับ แต่ว่าสู้เอเลนไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวชนะนะครับ เป็นตัวชนะธาตุนะครับ เอเรนก็จะเหนือกว่านิดๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปทดสอบกับตัวอื่นอีกนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ